สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมการเสียบข้างทุเรียน ในแปลงเพาะของผม ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นแปลงเพาะที่ผมไม่สามารถย้ายไปลงหลุมได้แล้วครับ เนื่องจากมันต้นใหญ่เกิน ถึงทีนี้มาดูกิ่งตาที่ผมเลือกครับ กิ่งตาที่ผมเลือกมันจะมีสองลักษณะคือลักษณะที่เป็นตายอด คือตายอดนี้ครับ มันจะมีปลายแหลมๆ แล้วก็มีตุ่มตาที่เป็นเม็ดข้าวสาร มันจะเหมาะสมแก่การเสียบข้างเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากมันโตเร็ว แต่การติดของมัน เปอร์เซ็นต์การติดของมันจะน้อยครับ แต่ถ้าติดแล้วมันจะไปเร็ว ส่วนกิ่งตาที่ เป็นลักษณะแบบนี้ มันจะติดเปอร์เซ็นต์การติดสูงครับ เปอร์เซ็นต์การติดสูง ผมก็เลยลองเอามาเสียบทั้งสองแบบอีกทีหนึ่ง นะครับ กิ่งตาจะเป็นในลักษณะนี้ ส่วนความสูงของมัน ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้านครับ แล้วก็พื้นที่ในการเสียบ ซึ่งเราจะเว้นกิ่งข้าง ไว้เพื่อให้มันลำเลียงอาหารไป ในการเลี้ยงยอด ที่เราเสียบเอาไว้ครับ ซึ่งต้นนี้ก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ซึ่งมันมีความสูงพอใช้ได้ครับ เนื่องจาก กิ่งมันใหญ่ แล้วก็ข้างล่างนี้ไม่มีพื้นที่ ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีพื้นที่ครับ มีพื้นที่แต่ว่าไม่มีกิ่งรองรับในการเสียบข้าง ในการสังเคราะห์แสงในช่วงแรกๆ เป็นกิ่งพันธุ์ หนามดำครับ หนามดำสามต้น ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งต้น สองต้น เป็นต้นที่สาม กิ่งพันธุ์หนามดำครับ ซึ่งต้นนี้สูงประมาณ เก้าสิบ เซน เรามีพื้นที่ในการเสียบตรงนี้พื้นที่เยอะครับ แล้วก็ด้านล่างมีกิ่งในการสังเคราะห์แสงเนาะ ขนาดของต้นทุเรียนพื้นบ้านก็ประมาณ หนึ่งนิ้วเห็นจะได้ครับ เนี่ยครับ ลำต้นของมันก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวผมจะทำการเสียบข้างให้หมดครับ แล้วก็ทดลองฝีมือไปในในตัวเองครับ ว่าการติดของมันจะดีขนาดไหน ระยะเวลาไม่ใช่ระยะเวลาครับ เวลาในการเสียบ ผมส่วนใหญ่จะเสียบช่วงเช้าครับ อากาศเขา ไม่ร้อนครับ อากาศ ร่มรื่น แล้วก็กิ่งพันธุ์เขาคายน้ำไม่ค่อยเยอะครับ การหันหน้า การหันหน้าผมส่วนใหญ่จะหันทางทิศตะวันออกครับ เนื่องจากแดดเช้ามามันจะมีแดดอ่อนๆในการเผาไอน้ำที่มันที่มันอยู่ในกิ่ง ที่มันอยู่ในกิ่งเนาะให้มันระเหยไปสักระยะหนึ่ง เราจะไม่หันไปทางทิศทิศตะวันตก ซึ่งมันจะมีแดดที่ร้อนครับในช่วงบ่ายๆ พอแดดร้อนการเผาการระเหยของกิ่งพันธุ์มันจะเยอะ มันจะระเหยเยอะครับทำให้กิ่งพันธุ์มันอาจจะตายเร็วครับ แห้งเร็ว แดดบ่ายๆ แดดเย็นๆมันจะร้อนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูการเสียบข้างเนาะ และก็วิธีการเลือกต้นทุเรียนพื้นบ้าน ในการเสียบข้างระยะเวลาและความสูงต่ำของแต่ละต้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ